สวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วครับกับตามห้อยอีสาน Channel ครับผมวันนี้นะครับก็สิมานะครับแลกเปลี่ยนนะครับเกี่ยวกับการปลูกผักหวานป่าซึ่งนะครับผมก็เจอปัญหานะครับ ต้นผักหวานป่านะครับเนาะก็คือลำต้นมันแห้งตายนะครับลำต้นมันแห้งตายก็บ่ฮู้ว่าด้วยสาเหตุอิหยังผู้ใดมีข้อมูลหรือผู้ใดประสบปัญหาเหมือนกันกับผมนี่นะครับก็อยากให้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับเนาะผมก็ยังบ่ฮู้สาเหตุนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับแล้วก็เลือกทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดวิดีโออ่าถัดๆไปที่ผมจะอัปเดตนะครับเนาะครับก็สั่นเดี๋ยวพาไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับปัญหาที่ผมบอกนะครับเนาะก็คือในเรื่องของนะครับต้นผักหวานนะครับเนาะอ่าอยู่ดีๆนะครับลำต้นมันก็แห้งตายทั้งๆที่ต้นมันใหญ่แล้ว นะครับอันนี้ก็คงจะ ผมบ่รู้ว่าผู้ใดอ่า ประสบปัญหาเหมือนกันกับผมบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะตอนนี้ก็ยังบ่รู้สาเหตุนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งต้นนี้ครับผมซึ่งก็เป็น ผักหวานที่ต้นใหญ่แล้วนะครับแต่ว่าปัญหาก็คือว่าต้นมันแห้ง ลำต้นมันแห้งตายนะครับเป็นอ่าแห้งตายทีละกิ่งนะครับเนาะนี่ครับสังเกตเบิ่งต้นนี้ก็ต้นอ่าได้เก็บแล้วนะครับได้เก็บยอดนี่ยังแล้วนะครับเนี่ย นะครับ อ่านี่ครับผม นี่ครับนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งกิ่งนี่นะครับนี่นี่สองกิ่งนี่นะครับเนาะ กับบ่ฮู้ว่ามันเป็นน้ำหย่อนหยังหรือว่าเฮาเก็บ เฮาอ่าแต่งกิ่งโดยที่ว่าเอาใบออกหมดก็บ่ฮู้จักเนาะ แต่ต้นอื่นก็บ่เป็นนะครับแต่เป็นเป็นบางต้นเนี่ยครับเห็นบ่ นี่ครับ แห้งนะครับนี่ นี่ครับผม แห้งไปเลยนะครับแห้งแล้วก็ นะนะครับ นี่กะเลอะแห้งเลยกันครับเห็นบ่แห้งตายเห็นบ่ครับเนี่ย แห้งตายเลยทั้งที่ต้นมันก็ใหญ่แล้วเนาะ ก็คิดว่าบ่ฮู้จริงๆแล้วก็บ่ฮู้ว่า อ่าเป็นเพราะว่าเฮาเก็บเฮาแต่งกิ่งเอาใบออกหมดหรือเปล่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเนาะเวลาผมแต่งกิ่งนะครับเนาะผมก็ศึกษาข้อมูลนะครับการแต่งกิ่งผักหวานอยู่ใน YouTube ก็หลายบางคนนะครับก็เก็บ เอาใบออกหมดเลยนะครับบางคนก็ให้เหลือใบให้เหลือตรงตรงปลายแบบนี้ไว้นะครับปลายปลายยอดมันไหมครับ เนี่ยให้ให้ให้เหลือไว้ ก็มีหลายคนหลายแบบหลายวิธีการคือกันแต่กะ บ่ฮู้ว่าที่แท้จริงแล้วอันใดถูกอันใดผิดเนาะนะครับนี่อันนี้ก็แห้งนะครับเห็นบ่ นี่ นะเห็นบ่แห้ง บ่ได้เป็นแค่ต้นเดียวครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ อ่ามาเบิ่งครับ กิ่งนี่ก็น่าจะเริ่มแห้งนะครับเห็นบ่นี่ ขูดเบิ่งก็ได้ครับนี่ขูดเบิ่งเดี๋ยวผมโฟกัสอันกล่องก่อนมันบ่ โฟกัสให้ปานใดนี่ครับ นี่ขูดเบิ่งนี่ครับบ่มันบ่เขียวเลย แสดงว่าน่าจะแห้งแล้วครับกิ่งนี่ นะเห็นบ่ครับแห้งหักได้นะเห็นบ่ครับ แสดงว่ากิ่งนี่แห้งแล้วเนี่ยเห็นบ่ ทั้งๆที่ต้นเฮากะ อ่าได้เก็บผลผลิตแล้วเนาะต้นใหญ่แล้วก็ยังมีก็ยังอ่าตายอยู่นะครับก็ยังแห้งตายอยู่ก็บ่ได้ตายทั้งต้นก็ยังดีนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งที่ที่ผมเริ่มที่เจอแล้วนะครับเนาะ อันนี้เดี๋ยวผมไปเบิ่งอีกครับ อ่าอีนะต้นนี้ครับผมนี่เป็นเกือบทุกกิ่งเลยนะครับเนาะนี่ นะครับสังเกตเบิ้งนี่บ่ปง นี่ครับผม กับหมู่ว่ามันเป็นน้ำหย่อนหยังนะผู้ใดมีความรู้ หรือนะครับ อ่า เคยพ่อเจอปัญหานี่ก็อยากให้มาแลกเปลี่ยนใต้คลิปน้ำกันนะครับเนาะเห็นบ่ มันแห้งไหมครับนี่ แห้งนะครับต้นนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิยังบ่แต่ว่าก็น่าจะรอด นะครับถ้าเป็นลักษณะหรือ หรือมันเป็นมันหรือมันมีดวงเจาะข้างล่างผมก็บ่มั่นใจ อ่ะเห็นบ่ครับ นู่นเริ่มแห้งแล้วครับผมนี่ เป็นเกือบทั้งต้นเลยตัวนี้น่าจะแห้งแล้วครับนี่ นี่ นั่น แห้งนะครับแต่ว่าก็ยังดีว่าข้างบนเนี่ยมันปงยอดอยู่ แสดงว่าบ่ตายแล้วครับต้นนี้ คิดว่าเนาะครับคิดว่าว่าน่าจะตายเพราะว่ามันมันมียอดทั้งๆแต่ว่ากิ่งหน่อยๆนี่ครับผม หรือว่าเฮาเด็ดใบมันออกคักก็เลยก็บ่จักนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ผมก็เพิ่งประสบแล้วก็ เพิ่งเคยเห็นคือกันนะครับเนาะถ้าผู้ใดนะครับเนาะมีความรู้เรื่องนี้นะครับก็อยากจะ ให้มาแชร์ใต้โพสต์ของผมนี่ก็ได้นะครับเนาะเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเนาะนี่ กับวันเป็นอย่างนะครับเนาะทั้งทั้งที่ต้นมันก็ใหญ่แล้วนะครับอีกต้นนึงครับผมจะให้เบิ้งนี่ต้นนี้ครับผมเนี่ย อันนี้ก็คือ นี่ครับผมอันนี้ตายเลยนะครับทั้งต้นเลยนี่ครับ ผมคิดว่าต้นนี้น่าจะมี อ่า เป็น ด้วงเจาะข้างล่างกับหรือเปล่ากับบ่ฮู้จักนะครับนี่ ต้นนี้นะครับเนาะ ก็ตายอยู่ซื้อก็ตายนะครับทั้งที่ต้นมันใหญ่แล้วเด้ครับนี่ เพียนะครับ มึงเนี่ยแต่เสียดายนะครับเนาะ อายุก็สี่ปีตายนะครับเนาะ ก็ ถือว่า อ่าก็เรียนรู้กันไปนั่นนะครับเนาะผมก็ยังบ่ฮู้นะว่ามันเป็นน้ำน้ำหยัง นะครับนี่ครับตายเห็นบ่ครับนี่ อยู่ซื่อๆก็ตายแห้งไปเลยครับผม ก็เริ่มเห็นหลายหลายต้นหลายแหนงนี่ต้นนี้ ต้นนี้คือกันครับนี่อ่ะมาเบิ่งอีกต้นนึงเหนียว เนี่ย ต้นนี้ครับนี่ ต้นนี้ไองานหน่อยมันนี่ครับนี่เห็นบ่ หักเลยนี่ครับ แต่ต้นข้างบนก็บ่เป็นหยังสิไหมครับ นี่เห็นบ่เออก็เริ่มเจอปัญหาคือกันเนาะ ผู้ใดมีความรู้เรื่องนี้อยากให้แลกเปลี่ยนนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ นะครับ นี่แบบนี้ผมก็หัก แต่งกิ่งโดยที่เอาใบออกหมดนะครับนี่ก็บ่เป็นหยังนี่ครับก็แตกดีก็บ่ตาย ก็อาจจะเป็นเฉพาะเป็นบางต้นก็ได้นี่ครับ นี่ก็กำลังงามนะครับเนาะ แต่งกิ่งแล้วก็หดน้ำจักหน่อยนะครับนี่กำลังงามนะครับ แล้วไปพาไปเบิ่งอีกนะครับเนาะ ครับเป็นสวนน้อยๆนะครับใส่เนื้อที่บ่หลายนะครับในการ ปลูกนะครับปลูกเป็นแนวเป็นแถวอันนี้ก็อีกต้นหนึ่งที่ ที่เก็บหลายรอบแล้วนะครับเนาะยิ่งเก็บยิ่งแตกยอดนะครับตัวนี้ นี่กำลังแตกยอดใหม่นะครับผม นี่เห็นบ่ กำลังจะแตกยอดใหม่ครับนี่อ่า นะครับสำหรับใครที่มีความรู้นะครับ เรื่อง ผักหวานป่าก็สามารถแชร์ได้นะครับ แชร์ประสบการณ์ซอยกันนะครับผม นะครับ เพราะว่าผักหวานกะบ่ได้มีอหยังที่แบบ ทฤษฎีที่ตายโตนะครับเนาะเรียนรู้กันไปนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่คือกันนะครับนี่ นะครับ ปลูกอยู่ใต้ห่มตะขบทั้งหมดเลยนะครับเนาะอยู่ในนี่ก็ประมาณร้อยต้นนะครับ เนื้อที่บ่ถึงงานนะครับนี่ นะครับเนื้อที่บ่ถึงงาน ประมาณร้อยต้นนะครับเนาะ กับปลูกที่แรกด้วยความชอบนะครับเนาะด้วยความชอบ ความมักนะครับ ก็ถือว่าก็โอเคอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหา เรื่องกิ่งมันแห้งนะครับเนาะ ครับผมก็แลกเปลี่ยนกันไปนี่นะครับก็กำลังแตกนะครับเนาะเพราะว่าก็เก็บอยู่เรื่อยๆนะครับนี่ ก็มีออเดอร์ก็ ส่วนมากก็เก็บตามออเดอร์นะครับเนาะตามที่สั่งเพราะว่ามันออกบ่ทันนะครับเนาะ ก็ยัง ออกบ่ทันนะครับเพราะว่าเฮาปลาเฮานี่ต้นผักหวานบ่ทันได้ใหญ่นะครับเนาะ สี่ปีเองนะครับก็เริ่มเก็บแล้วนะครับเนาะ ครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะบ่พลาดวิดีโอถัดๆไปนะครับเนาะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ